รายการเชียงใหม่สบายดีในเช้านี้นะอากาศที่เชียงใหม่เนี่ยสบายสบายนะช่วงนี้ วันนี้เรามาดูนะ ปัญหาเรื่อง วิบากกรรมทางด้านปัญหาทางด้านเศรษฐกิจเนาะ ก็เรามาดูนะว่ามันมีวิบากกรรมอะไรที่อยู่เบื้องหลังนะมาศึกษาจากที่พระมหาเถระท่านได้รวบรวม ไว้ในหนังสือรู้ทันวิบากกรรมนะก็ถือโอกาสนี้มาอ่านให้พวกเราได้ศึกษากัน เรามาดูวิบากกรรมที่ถูกโกงถูกเอาเปรียบนะ อดีตชาติยืมเงินแล้วไม่ยอมคืน อดีตชาติเบี้ยวเรื่องเงิน อดีตชาติทำบุญแล้วมักเสียดายในภายหลัง อดีตชาติเบี้ยวหนี้ อดีตชาตินินทาว่าร้าย กรรมการของวัด อดีตชาติคบคนพาล อดีตชาติรับปากจะทำบุญแต่เปลี่ยนใจในภายหลัง อดีตชาติโกงพี่น้อง อดีตชาติเบี้ยวค่าแรงลูกจ้าง อดีตชาติผูกเวรกันมา อดีตชาติเป็นนักเลงการพนัน ปัจจุบันไม่ทำตามคำอธิษฐานที่ตั้งใจจะทำบุญ นี่ทำให้ถูกวิบากกรรม ในชาตินี้ถูกโกงถูกเอาเปรียบนะเรามาดูวิบากกรรมที่ทำให้ถูกหลอกบ้าง อดีตชาติโกงทรัพย์เพื่อน อดีตชาติหลอกเอาเงินของญาติมาแล้วไม่ใช้คืนนะ เรามาดูวิบากกรรมถูกขโมยบ้างนะ อดีตชาติขโมยสมบัติของญาติ อดีตชาติเอาเปรียบลูกค้า อดีตชาติพูดจาเยาะเย้ยถากถางซ้ำเติมคนที่ถูกขโมยของ 4. อดีตชาติแช่งคนอื่นให้ถูกขโมยของนะเลยตัวเองเลยต้องมารับกรรมถูกขโมยบ้าง เรามาดูถูกยึดทรัพย์ยึดกิจการนะ วิบากกรรมคืออดีตชาติยึดทรัพย์ลูกหนี้พนัน อดีตชาติเป็นเจ้ามือพนัน อดีตชาติยึดที่ดินและบ้านของลูกหนี้ซึ่งมีมูลค่ามากกว่าหนี้ อดีตชาติเป็นทหารยึดทรัพย์ ของฝ่ายตรงข้าม อดีตชาติอนุโมทนาบาปที่ผู้อื่นเสียทรัพย์ อดีตชาติยืมเงินแล้วไม่ใช้คืนนะก็ทำให้มาถูกวิบากกรรมถูกยึดทรัพย์ยึดกิจการนะเรามาดูล้มละลายบ้างวิบากกรรม อดีตชาติให้ญาติไปยืมเงินให้ตนแล้วไม่ใช้คืนทำให้ญาติต้องไปใช้หนี้แทนนะ อดีตชาติโกงเขาเอาไว้นะทำให้วิบากกรรมนี้มาทำให้เราล้มละลายนะเรามาดูวิบากกรรมถูกปล้นบ้างนะ อดีตชาติทำบุญแล้วเสียดายภายหลัง ไปขอคืน ปัจจุบันทำธุรกิจไม่ตรงไปตรงมานี่วิบากกรรมปัจจุบัน อดีตชาติขโมยของคนอื่นมา อดีตชาติเป็นแก๊งปล้นทรัพย์ อดีตชาติปล้นทรัพย์ อดีตชาติคบคนพาลเนี่ยทำให้มาถูกปล้นบ้างนะเรามาดูวิบากกรรมที่ทำให้บ้านไฟไหม้ทรัพย์สินเสียหายเนาะ เรามาดูวิบากกรรมอดีตชาติจ้างคนไปเผาร้านคู่แข่ง อดีตชาติสั่งให้คนไปเผาบ้านภรรยาน้อย ปัจจุบันซื้อหุ้นน้ำเมา อดีตชาติเผาไร่ที่ อดีตชาติเผาบ้านเผาเมืองเผาป่าเผาที่นาเผาค่ายข้าศึก ปัจจุบันหาเงินทางมิจฉาอาชีวะ อดีตชาติอนุโมทนาบาปกับกองทัพที่รบเผาบ้านเผาเมือง อดีตชาติยึด ยินดีกับทหารที่เผาบ้านเมืองของคนอื่น อดีตชาติแช่งคนอื่นให้ไฟไหม้บ้านด้วยความโกรธ นี่ก็มาทำให้เราเกิดวิบากกรรมเนาะวิบากกรรมก็คือวิบากกรรมเนาะใครทำกรรมใดไว้ก็จะได้รับกรรมนั้น วันนี้รายการเชียงใหม่นะก็อนุโมทนาบุญทุกท่านที่มาติดตามรายการเชียงใหม่สบายดีขออนุโมทนาบุญทุกท่าน
Para todo lo demás y poder surtir la película.